เหมือนโดนสายตาเธอสะกดโดยพลัน
ตาสบกันแต่ใจก็เปลี่ยนผัน
เกิดอะไรขึ้นกับใจเธอเป็นเหมือนกับฉันไหม
อยากบอกไปว่ารู้สึกเช่นไร
แค่ได้ลองเพ่งมองในตาดีๆก็ได้รู้
ว่ามีเธออยู่เต็มข้างในใจดวงนี้
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึก ต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน ธีรกิจ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เธอหมายความว่ายังไงกัน
ฉันแค่รู้ว่าเหงาทุกคราที่เธอไม่อยู่
ที่ฉันไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
รักเธอเมื่อไหร่ไม่รู้
แค่ได้ลองเพ่งมองในตาดีๆก็ได้รู้
ว่ามีเธออยู่เต็มข้างในใจดวงนี้
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึก ต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน รักเธอ และเขาทั้งสองตกลงรักกัน ตราบนานเท่านาน
เกิดอะไรขึ้น
นี่คุณทำอะไรผมเนี่ย อะไร มีสติหน่อยคุณ
โทษทีอยู่ในนิมิตของตัวเองนานเกินไปหน่อย แต่ตอนนี้กลับมาได้แล้ว ขอบคุณเสียงชัตเตอร์ของเธอมากๆเลยนะ
นี่ผมทำอะไรลงไปเนี่ย รู้จักไหมเนี่ย digital footprint เนี่ย
เป็น
ดีนะพูด footprint
digital footprint ที่ทุกคนดูมีความสุขกันมากๆเลย
ก็เมื่อกี้นะครับผมเป็นซีนจาก EP 4 นะครับ
ใช่ครับ
ซีน musical แค่ในวันนั้นนะครับผมก็
ใช่
เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วแหละว่ามีคนแบบเรียกร้องกันมาบ้างในทวิตว่าแบบอยากเห็นเราสองคนเล่น musical
musical ใช่เพลงแค่ในวันนั้น
ใช่
จำได้เลยว่าตอนที่ถ่ายทำตอนนั้นนะก็ชอบมากๆคือเคยคิดไว้ว่าเออแบบถ้าเราได้ทำแบบแค่ในวันนั้นตอนนั้นอ่ะคนดูน่าจะชอบกัน
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้ก็ออกมาเป็นเวอร์ชัน live action นะครับผม ครับ ก็ แอบได้ยินเสียงหัวเราะทะลุ ear อยู่เหมือนกันนะครับผม
แต่ถ้าเกิดทำให้ทุกคนหัวเราะและมีรอยยิ้มกันพวกเราก็ happy ครับ
ครับ
happy ไหมครับ
แต่ผมงงอ่ะมันไม่ตลกนะคุณมันออกจะหวานซึ้งซาบซึ้งใจ พวกคุณขับอะไรกันอ่ะ เพลงมันเกี่ยวกับความรักนะ
เออ
ทำไมมันมีเสียงขำมาผมไม่เข้าใจจริงๆแล้วอีกอย่างคือที่น่าเสียดายคือแบบ musical นี้มันแอบ ได้แค่99อ่ะมันยังไม่ได้100อ่ะ
ใช่ ใช่ยังขาดนิดนึง
มันขาดนิดนึงอ่ะ มันขาดคุณโมกอ่ะ
ขาดคุณโมกกับบอดี้การ์ดของฉันนั่นแหละ
และเขาทั้งสองก็ครองรักกัน
เสียดายเลยนะ สองก็ครองรักกัน ตราบนานเท่า ครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามากันสองคนก่อน
ให้คุณโมกเขาไปผสมคุณโลมก่อน
นั่นแหละ พอเขามีหวานใจเขาก็ทิ้งฉันไปแล้วเสียใจ พี่เคียนก็อยู่กับลูกพีชไปก่อนแล้วกัน ทุกคนจำได้ไหมว่า EP 4 ที่พวกเราถ่ายทำซีนนี้เนี่ยคุณทีไปทำอะไร เป็นเด็กฝึกงานนี่มีคนจำได้ด้วย น่ารักสุดๆ
อ่ะงั้นเอางี้ ถ้าถามอย่างนี้ดีกว่า พวกคุณน่ะ คิดว่าพวกผมชอบซีนอะไร นอกจากซีน musical เมื่อกี้พวกคุณน่ะคิดว่าพวกผมชอบซีนอะไร
ไม่ได้ใช้อารมณ์
ไม่ได้ใช้อารมณ์
ก็เป็นหนึ่งในซีนที่ชอบนะ
ก็เป็นหนึ่งในซีนที่ชอบ จริงๆแล้ววันนี้ก็มีซีนที่ผมชอบมากๆเหมือนกัน
ใช่
เป็นซีนที่ชอบที่สุดในเรื่องด้วย
อยู่ใน EP 10
อยู่ใน EP 10 แต่น่าจะยังพูดถึงไม่ได้ ครับผมเดี๋ยวรอกันอีกไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ดูกันแล้วได้ดูกันแล้ว ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ใจเย็นสิ ยังไม่ทันได้ดูกันเลยนะ
คุณรอดูก่อนไหม รอดูก่อนรอดูก่อน
รอดูก่อนรอดูก่อน
คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
โอ้ย
ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้
อะไรนะ ฮะ ไม่เป็นไรครับ เอาล่ะแต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อกี้นี้ก็เป็นซีน musical ของทีกับพีชเนาะแต่เรายังมีเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นคู่อื่นๆในเรื่องอยากให้พวกเธอได้ลองติดตามกัน
ครับ
แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างสาแก่ใจพวกเธอหรือยังสรุป แต่ถ้ายังไม่สาแก่ใจเธอ งั้นรอติดตามในโชว์ต่อไปของพวกเราได้เลย แต่ตอนนี้ฉันกับพีชรัตน์คงต้องขอตัวก่อน ไปกันเถอะลูกพีช ลูกพีชลูกพีช